เอาฝาก FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาทีมงานมาเที่ยวนะครับ
อะไร ช่วงที่ว่า
โอ้โห
มีพญานาค ไม่ใช่แถวนี้
FC TikTok นะครับผม
แถวนี้ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ใช่
<laughs> วันนี้เราก็จะไปไหนกันครับผม
Meeting wedding
ไป
เน็ตติดดิ้งนะครับ
Meeting wedding ครับ
Meeting wedding
เจอเลยครับเจอเลย
เจอเลยนะครับบรรยากาศริมโขง อาจจะ
ตอนนี้เจอเชียงคานนะเจอเลย
มองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้เชียงคานครับบรรยากาศ น่ามานะครับ FC ทุกท่านติดตามกด
น่าโดนมากมา
ไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้นะครับผม วันนี้เชฟเขาเดินนำหน้าครับ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอยู่ห้องนะครับ เชฟหาร้านอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะพาเดินไปร้านไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเจอร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวพากินข้าวนะครับพี่น้อง FC
อันนี้เดินมาประมาณ
เอานี้ครับ <laughs> ตอนเชฟวันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับมาหาดู อะไรกินนะครับ ผมวันนี้
เมื่อกี้มันมืดนะครับ อันนี้มาสว่างแล้ว
ครับ เรามาพักผ่อนนะครับ ผมที่ นะเชียงคานนะครับ ผม
ไหน FC ดูบรรยากาศหน่อย
บรรยากาศนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันนะครับผม